เห็นจุกไหวๆเอ๊ะมันตัวอะไรของมันผุด
หาแม่ หนูไม่เห็นแม่เลย
ขึ้นผุดลงผุดขึ้นผุดลง
ตาเงือกโกหกหนูอีกแล้ว
โอ
บอกว่าแม่ตามหนูมาหนูอุตส่าห์ดำน้ำว่ายน้ำมาถึงเนี่ย
้ย จุก ตายแล้ว
ไม่เห็นมีแม่เลย
ไอ้จุกไหวๆฉันจำได้แล้ว จุกมันก้อนขี้หมาลอยน้ำโอ้ยไอ้จุกนี้ไม่ได้จุกใคร
แม่จ๋า แม่อยู่ไหน
มันเป็นจุกลูกฉันเองเป็นลูกรักของฉันชื่อว่าสินสมุทร <laughs> ตายแล้วสงสัยจะรู้ว่าแม่มาตามต้องเรียกต้องเรียก
แม่จ๋า แม่
สินสมุทรเอ๋ยสินสมุ
แม่อยู่ไหน อุ้ย
ทร
หนูจำเสียงนี้ได้ เสียงเนี้ยเสียงแม่ผีเสื้อของหนูจริงๆเรียกหนูทุกวันเลยล่ะเสียงเนี้ย
สินสมุทรเอ๋ยสินสมุทรหมุดเลยหมุดหมุดมุดหมุด
เรียกหนูเหรอ
ไม่เรียกหนูจะเรียกใครแล้วลูก
รู้จักหนูด้วยเหรอ
เอารู้จักสิหล่อที่สุดในท้องทะเลนี้
แต่หนูไม่เห็นรู้จักแกเลย
อันนี้ละนามก็มัง
แกเสียงเหมือนแม่หนูมากเลย
พูดแกกับแม่ไม่ได้เนี่ยตบปักเฉก พูดแกกับแม่บาปกรรม
แกอย่ามาฝากหนูหนูจะไปหาแม่หนู
ว้ายตายคิดถึงละสิไอ้หนูเอ๋ยสินสมุทรไม่ต้องไม่ต้องแม่จะบอกให้นี่แหละ
ทำไม
แม่
ไม่ใช่แม่หนูไม่เป็นอย่างนี้หรอกแม่หนูว่าสวยจะตายหน้าตาผิวพรรณนะแม่หนูเนี่ยเขาสวยมากเลยล่ะพ่อเขาถึงได้รักไงล่ะหน้าแบบนี้ไม่ใช่แม่หนูหรอก
มันเป็นยังไง ไอ้ที่เห็นน่ะมันก็ไม่ได้ผิดหรอกมันก็ถูกนั่นแหละ
แต่ว่า
แต่ว่า แบกหรือแม่คือพระมารดอน ที่นั่งนอนอยู่ในถ้ำน่ะแม่จำแรงนะลูกนะแปลงตัวแปลงตัวรู้จักหรือเปล่า
จริงๆนั่นเหรอ
จริง
เนี่ยแม่หนูจริงๆเหรอเนี่ย
แม่หนูมาแม่โคตรหนูมาเนี่ยทำไมไม่รู้เนี่ยกว่าจะออกได้กูติดหัวจุกมึงอยู่4 วัน
โอ้โห ว่าแล้วเชียว
เด็กเปรตอะไรหัวโหนกหรือฝ่าจะคลอดแล้วมาติดโหนกมึงอยู่เนี่ย
หนูว่าแล้วเชียวหน้าตาแบบนี้นี่เองดูหน้าสิไม่ใช้ครีมมั้งเลยอะเขียวปีเลยแล้วก็ที่ปากก็มีเขี้ยวด้วยนมก็ยาโตงเตงอย่างเงี้ยพ่อเขาถึงหนีมาไงล่ะ
ทำไม ทีมอะไร ว้ายตายตาย หบปาก ไอ้ที่พูดมาทั้งหมดเนี่ยก็ไม่อยากจะเถียงหรอก จะแก้ไขทีละข้อ ไอ้ที่หน้าเขียวๆเนี่ยมันไม่ใช่สิ่งไรคือตะไคร่น้ำมันมีสาหร่ายทะเลอยู่เป็นที่ประทินผิว สาหร่ายทะเลน้ำลึกนี่ก็ประทินผิวไอ้บ้าประเดี๋ยวก็ล้างก็มีขาวสวยสกินเลอร์ทพี่อ่ะมึงรู้จักหรือเปล่า
น่าเกลียด หนูไม่รู้จักหรอก
ก็สกัดมาจากสาหร่ายทะเลมึงไม่รู้จักมึงเข้าช่อง40 50ไปที่มึงไปสั่งซื้อเขาแต่สกินเลอร์ทพี่อ่ะ
ไม่รู้แหละหน้าอย่างเงี้ยพ่อเขาถึงได้กลัวงานหนูยังกลัวเลย
ไอ้เขี้ยวเนี่ยไอ้เขี้ยวเนี่ยมันไม่ใช่เขี้ยวอื่นก็เรียกเขี้ยวเสน่ห์
เสน่ห์ยาวอย่างนี้เลยเหรอ
แล้วมึงล่ะแหมพูดยังก็ตัวนั้น
ของหนูเขี้ยวน่ารัก ของหนูเขี้ยวแก้ว
เขี้ยว แก้วพ่อแม่ เดี๋ยวจะด่าเชียด่าพ่อมึงก็ด่าผัวตัวเองนี่แหมหนูเขี้ยวน่ารักทำหน้าหน้าตีกบาลนี่ลูก
ของแม่เขี้ยวงงน่าเกลียด
เขี้ยวโง่เลยคือว่าเขี้ยวใหญ่
เหมือนหมาป่า
เดี๋ยวถีบนะลูกนะเพราะว่า เหมือนหมาป่านี่ยักษ์เนี่ยตัวแม่ไอ้เรื่องนมเนี่ยแม่ก็แก้ไขได้ นมนั้นมาก่อนเนี่ยก็ไม่ได้ยานขนาดนี้ อ่ะไหนผัวจะดูดไหนลูกจะดึงไหนจะถึงเวลาแม่ทำกับข้าวมึงวิ่งเล่นมามึงมาถึงมึงก็มาเหนียวไปดูดอยู่ข้างหลังจนหลับเลยมึงคิดสภาพเถอะ
หนูไม่คิดหรอกแม่น่าเกลียดจริงๆแหละถ้ามันเป็นอย่างนี้แม่น่ะปล่อยพ่อไปเถอะนะ
สินโมด แสดงว่าพ่อมากับหนูใช่ไหมล่ะ
หนูจะพาพ่อไปหาปู่กับย่า
มึงมีโคตรด้วยเหรอ
ก็พ่อบอกหนูไง
มึงเชื่อพ่อเขาทำไม
แม่พูดกันดีๆนะแม่นะหนูไหว้ล่ะแม่กลับไปรอหนูอยู่ที่ถ้ำให้หนูพาพ่อเขาไปหาปู่กับย่าให้หนูได้รู้จักหน้าปู่หน้าย่าให้หนูได้ทูจ้าปู่กับย่า
หยุด
แล้วหนูจะรีบพาพ่อกลับมานะ
หุบปาก มึงเป็นแฟนต้ายมมาโทษเหรอ
ก็หนูอยากเข้าเมืองอะแม่
นี่
หนูไม่เคยเห็นเมือง
น้ำหน้าอย่างแกนะเข้าเมืองคนอื่นก็วิ่งป่าลาบเอาอย่างนี้ ไอ้ที่พาพ่อหนีมาเนี่ยแม่ไม่ตี
หนูไหว้นะแม่แม่กลับไปรอหนูที่ถ้ำเถอะนะนะ
ไอ้หมึก
เดี๋ยวหนูเอาหนมมาฝากแม่ต่อไปแม่ก็ไม่ได้ต้องกินผลไม้ละหนูเอาหนมเค้ก
ยัง หนูอะไร กินหนมเค้กเหรอฮะหนมเค้กไปไง
พ่อบอกอะที่ในเมืองมีหนมเค้กมีหนมครกด้วยหนูไม่เคยเห็นหนูอยากกิน
แหมอยู่ป่าดัจจริตกินเค้กนมครกไป พาแม่ไปหาพ่อจะไปไม่ไป
ก็แม่เป็นซะอย่างนี้ไง
นี่ขึ้นเสียงนะนี่ไงขึ้นเสียงมึงมาทำเสียงอ่อนใจแม่ทำไมเนี่ย
ก็เป็นซะอย่างนี้ไง พ่อเขาถึงได้เบื่อหน่ายไง
กูทำอะไรกับผัวกูก็หวาน
ก็พูดอะไรก็ไม่ฟังไง
กูฟังแล้วแต่กูไม่ได้ยิน
ขอก็ไม่ฟังไงพูดดีๆก็ไม่ฟังพอก็ไม่ฟังไหว้ก็แล้วอะไรก็แล้ว
แค่มึงพูดถ้ากูเสีย
ก็ไม่ยอมไง
ที่พูดถ้าเสียเลย
ก็เป็นซะอย่างเงี้ยสันดานเป็นอย่างเงี้ยไง
ว้ายไอ้ยูที่มันทำตายยันระวังแม่ทั้งนั้น
พ่อเขาถึงได้หนีแม่ไง
นี่ จะพาแม่ไปหาพ่อไหม
ไม่พาไป
ปลอบกันแล้วนะ อะไรก็แล้วนะแม่อย่ามาหลอก
หนูไม่พาไปหนูจะพาพ่อหนีแม่ไปไกลๆเลย
ปอบย้อนอ่อนอ่อนแล้วหลอนหลอก
ปลอบโยนอ่อนอ่อนเอ้ยกับร้อนหลอก
แม่ไม่บอกโดยดีจะตีถาม
แล้วก็กับร้อนหลอกแม่ไม่บอกโดย
จะตี จะตี
สิงสมุทรพุดออกนอกนักแล สิงสมุทร
มา
มา ไม่เล่นไม่ใช้ไม้กับมึง
หนูไม่พาแม่ไปหรอกหนูจะพาพ่อหนีแม่ไปให้ไกลๆเลยแน่จริงก็จับหนูให้ได้
กูจะจับมึงให้ได้เลย
สิงสมุทรพุดออกนอกนักแล
ดิแล้ว สินสมุทรผุดออก
น้องแม่ต้องหัดขัดฐาน
นอกจากแม่
แม่ต้องหัดอยู่
หยุด มาแล้ว ไป มาข้างนี้มึงมาข้างนี้มึงมาก่อน มานี่มึงมานี่เลย อย่างมานี่ดิ ไวนะไอ้ปลิ้นไอ้ปลิ้นไวนักเหรอ
จับดูให้ได้กันแล้วกัน
อ้าวว้ายโอ๊ยโอ๊ยว้ายไอ้มดไอ้มดไอ้มดกูปวดหัวอ้ายไอ้มดว้าย ไอ้มดโอ้ยตาย
ตกน้ำตู
ไอ้มด
ทำไม
พ่อมึงอยู่ไหน
หนูไม่บอก
จะตีมึงด้วยไหม
จับเลยนะ ป้าจ๋า ป้า พ่อจ๋า
เร็ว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 
พ่อจ๋า ไม่ใช่พ่อจ๋า
มาไหน มาไหน
มาแล้ว
มาเร็ว
มาเลยมาเลย
มาเร็ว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 
ฟังดิ ฟังดิอีกแล้ว โอ้ยโอ้พ่อจ๋าอุ้ยแม่มาโผล่ตรงนี้อีกแล้ว โอ้ยพ่อจ๋า
มาทางไหนมาทางไหน
มาตรงนี้อีกแล้วจ้า
เอามาเลย โอ๊ย
โอ๊ยเดี๋ยวอู้ตายแล้วเหนื่อยแล้วนี่ตกลงมาทางไหนกันแน่จ๊ะ
มีเงือก
โอ้ยไม่สงสารเงือกเลยแก่แล้วนะเนี่ย
พ่อจ๋าแม่ตัวใหญ่มากเลยจ้ะ
เห็นไหมพ่อบอกแล้วไง
ฮะ
แล้วใกล้จะมาถึงหนูแล้วด้วย
วาย
คุณพ่อช่วย
พ่อ
แล้ว ทำยังไงกันดีล่ะ
ก้าวเดียวของพ่อแม่รู้เปล่าแม่ก้าวหนึ่งเนี่ย
วาย
ถึงเราเลยนะ
ตายแล้วตายตาย
จริงเหรอ
จริง
ตายตายเร็ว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 บอกหรือเปล่าว่าใครพาพ่อหนี
ทำยังไงเนี่ยตอนนี้
บอกว่าตาเงือกกับยายเงือกพามา
มา
ว้ายตายตายตาย
ตาย
ตายแล้ว
ไม่บอกแบบนี้ฉันก็ตายนะสิ
แม่สอนไม่ให้โกหก
อ๋อ ไม่ให้โกหก
หนูเลยบอกแม่หมดเลย
บอกหมดเลย
อุ้ยตาย
ตาย เอาอย่างนี้เอาอย่างนี้ พระภัย
อะไรนะ
ฉันสองคนเนี่ยแก่แล้วอยู่อีกไม่กี่วันก็ตาย
ตาเงือก
ฮะ
ทำไมพูดอย่างนั้นฮะ
เอาเขาพูดเรื่องจริงถ้าหากว่าเราไปด้วยกันที่เราตายกันหมดเพราะฉะนั้นเราต้องเสียสละ
เริ่มเลย
ยังไงเหรอ
เหรอ
ให้ลูกสาวเราเป็นคนพาพระภัยหนีข้างหน้ามีเกาะแก้วพิสดาร
อะไรนะ
เกาะแก้วพิสดาร
ให้ส่วนมัจฉาพาฉันหนี
ให้สุวรรณวัชชาพาหนีส่วนฉัน
มันจะดีมันจะดีเหรอ
โหพ่อรีบ
โอ
อุ้ยแหม้พระ
เลย
ย
อภัย
จะดู
แหม
พ่อจ๋า
หนู
อย่าเลยนะจ๊ะพ่อจ๋าแม่จ๋า
กระโดดแผลวเลย
แม่นะลูกนะมีความรู้สึกว่า คงจะไม่ได้กลับมาแล้วล่ะ
ใช่
เฮ้ย
ลูก
จ้ะ
ทำไมแกพูดเป็นลาง
ใช่
จริงๆนะฉันก็เหม็นตา
ใช่จ้ะ ถ้าจะตายก็ตายกันทั้งสองคนจะได้ไม่มีใครเป็นไม้นะ
เออใช่ เออ
ไป
แล้วกันแหมเอาอย่างนี้เราสองคนไปดักหน้าแม่ผีเสื้อไปทวงเวลาหนูพาพ่อหนีไปเกาะแก้ว
จ้ะ พระอภัย
จ้าตาไม่
พิสดาร
ขอฝากลูกสาวสุดที่รักของฉันด้วย
ต้องห่วงนะ
ถ้าเกิดจะเป็นอะไรไป
แม่จ๋าอย่าพูดอย่างนั้นสิจ๊ะแม่
อย่าทอดทิ้งลูกของดิฉันนะคะ
ไม่ต้องห่วง
เยอะไปแล้วเยอะไปแล้วแก
เหรอ
เยอะไปแล้วไป
ไปเถอะ
แล้วกราบลาผ้าไผ่ไม่ได้ช้า
ไปเถอะตากับยายเดี๋ยวฉันจะดูแลลูกสาวให้
กราบลาพระพายเอ่ยไม่ได้ช้า
ไปจ้ะพ่อ
ฟังนางยักษาช้ามาก
ไม่ได้ช้าความนางยักษ์
บอกกับเนื้อเย็นเป็นหรือตาย บอกกับ
บอกกับเนื้อเย็น
จงพาผ้าไผ่นึกไผ่ค่ะ
ว่าได้เป็นเรื่องตายจง
พาผ้าไผ่นึกไผ่ค่ะ
ไปจ้ะพ่อ
ห่วงลูกก็ห่วง
ร้อนมาก
ว้ายว้ายโอ้ย ทำเฉยๆ
ชี้ทำไม่รู้ทำไม่ชี้นะ
อีเงือกไอ้เงือกสองตัว
ม อง สีเมืองทะเล
Impossible
เห็นลม
โอ้ยตาย
คลื่นเฮจูบห
แม้
เย
ิ
มีความอึกกระทึก
อะหินยาวไป
บางครั้งมันบาบิ
แหม
โอ้ยตายเลิศ
น กระแทกหินดัง
โอ้พอนึกถึงกระแทกนึกถึงพระอภัย
แฉะแฉะ
เงอ
โอ้ยมันร้องท่อนนี้คิดถึงพระ
คืน
อะไร
อภัยเลยทีเดียว
แกไปร้องอย่างนั้นเดี๋ยวมันจับได้ไป
เดี๋ยว
โอ้ย
อีเงือก
สวัสดีจ้า
ไอ้เงือก
สวัสดีจ้าแม่
แม่ผีเสื้อ
จ้า
ผีเสื้อ
ไหว้พระเถอะนะ
พระ
พระจ้า
โอ้ยตายนะฉันพูดปิดเหนื่อยหน่อยลิ้นพันแหมวันนี้อีเงือกแกอารมณ์ดีว่ายน้ำไปร้องเพลงไปแต่ทำไม สีหน้าไอ้เงือกกังวลไม่เห็นเคลิบเคลิ้มไปตามเสียงเพลงกันเลยหรอกนะเงือก
อุ้ยแหม ไม่ใช่อะไรหรอกค่ะแม่ผีเสื้อ
ว่า
แหม ไม่ได้กังวลอะไรเขากำลังนึกถึงอดีตเพราะว่าวันนี้เป็นวันวาเลนไทน์
ใช่ถูกต้องถูกต้อง
แหมพอพูดถึงวันวาเลนไทน์
เป็นยังไง
อยากจะนั่งใต้น้ำตายซะเลยเงือกเอ๋ย
เป็นอะไรเหรือจ้าแม่ผีเสื้อ
เสื้อเนี่ยเสื้อไม่โสดแล้ว
ฮะ
เสื้อไม่โสด
เสื้อไม่โสดแล้วนะ
เสื้อไม่สด
เสื้อมีผัวแล้ว
อ๋อเหรอ
ใช
โอ้
่
ยหัวหล่อนะ
มึงรู้ได้ยังไงเนี่ย
เนี่ย
ฮะ
อุ้ยตายจริงเผลอไป
เงือก พูดอะไร
อุ้ยเปล่าค่ะแหมก็เงือกก็เดาเอาก็แม่พี่เสื้อนะอยู่มาแต่ไหนแต่ไรไม่เคยมีคู่ครองถ้าจะมีตั้งทีก็ต้องเอาคนหล่อ
ใช่ใช่ ต้องรอ
ว้ายตายแล้วอีเงือกตาถึงมีเหตุผลแหม
ๆจริงไหม รอดตัวไป
ใช่ หัวกูน่ะหล่อมากแต่อนิจจาปาต้องโกท่อจริงๆเลยแม้วันนี้เป็นวันวาเลนไทน์ไม่รู้มือดีตัวไหนละสิ มาพังถ้ำแล้วก็พาผัวพาลูกกูไปซะด้วยนี่มึงว่ายน้ำตรงนี้นานหรือยัง
อุ้ยเมื่อกี้เลยจ้า
นานแล้วจ้ะนานแล้วจ้า
อ๋อนานแล้ว
มาแล้ว
นานแล้วได้ยินเสียงของฉันบ้างหรือเปล่า
อ๋อได้ยินได้ยินได้ยิน
อ๋อ
ได้ยิน
พวกแกของคุณ
หูทิพย์หูทิพย์ได้ยิน
อ๋อใช่ใช่ใช่ค่ะ
ฉันเดินไปธรรมดาเป็นเรื่องปกติแล้ว
ใช่ใช่ใช่
อ๋อค่ะ
แต่ว่าฉันอยากจะรู้ว่า เห็นผู้ชายคนหนึ่งรูปร่างสูงๆหล่อๆผิวสีเหลือง
ขาว คือ
อะไร
เขาจะขาวเขาจะขาว
เดาเอาเดาเอา
อ๋อเดาใช่ไหมผิวขาวจมูกโด่งอุ้ยคิ้วตาคมเข้มก็มีเด็กอีกตัวเป็นเด็กนรก
โอ้ยมีจุกด้วยใช่ไหม
ทำไมเก่งจังเลยรู้
แม่มันไม่สั่งสอนใช่ไหม
นั่นแหละ
ตายมันมีจุกไม่ได้มันมีเขี้ยวด้วย
อุ้ย
นี่ เหมือนกันเลย นิสัยไม่ดี
นั่นน่ะสิกูจะผอม
แสดงว่ามันติดนิสัยแม่มันมา คือว่า
อ๋อ รู้จักไอ้จุกด้วยเหรอ
คือเปล่า
ที่มันมีเขี้ยวมันบอกว่าเขี้ยวมันน่ารักนักหนานั่นแหละ
เดาเอาจ้ะ
มึงเดาถูกหลายเรื่องนี่เหรอ
เดาเอาจ้ะ
จะขอบอกว่าถ้ามึงว่ายแถวนี้นานแล้ว นั่นคือพระอภัยมณี กับสินสมุทรลูกกูมึงเห็นบ้างหรือเปล่า
เห็นโอ๊ย
ไม่เห็นจ้ะ
ไม่เห็นจ้ะ
ไอ้เงือก
จ๋า
อีเงือก
หา
กูอยู่ที่นี่มานานเท่าไหร่ มึงกับกูเห็นกูมานานเท่าไหร่
จ้ะ
มึงกล้าตอแหลใส่กูอย่างนั้นเหรอ สายตาพวกมึงโกหกกันไม่เป็นเลย มึงไปฝึกโกหกมาใหม่ก็ไม่ทันแล้ว ถ้าหากว่าวันนี้พวกมึงสองคน ไม่พูดความจริง มึงรู้ไหม กูตามผัวกูมาตั้งแต่เช้า กูหิวมาก
ว้าย
กระเพาะกูเนี่ยมันว่าง
ว้าย
จะได้แดกเลือกสักสองตัวกูคงจะมีกำลัง
ว้าย เอามึง
ผีเสื้อเบื่อหูรู้เท่า
อย่านะคะอย่า
เอาก่อนสิมึงเอาก่อนสิ
ถึง
กินไอ้เงือกก่อนค่ะเอาฉัน
กิน เฮ้ย
ผีเสื้อ
ยกให้
กินแกก่อนจ้ะ
เบื่อหูรู้เท่าถึง
ผีเสื้อเบื่อหูไอ้รู้เท่าถึง
เฮ้ย ตายแน่แล้วเรา
เอาก็มึงตอแหลมาแก้ไข
รู้เท่าถึงล้อว่ามึงตอแหล
ทำยังไงจะดีแล้วแม่เงือก
ออกนี่ชี้นู่นไป ออกนี่ชี้นู่นไป
เอ้ ย
ไม่รู้ค่ะ
มึงไม่ยอมบอกความจริงใช่ไหม
ออกนี่ชี้นู่นอยู่วุ่นไป
ไม่รู้ค่ะ ไปทางนู้นมั้ง
ออกนี่ชี้นู่น
หวังจะให้ห่างหัวไม่กลัวกู
สงสัยไปทางนู้นมั้ง
ออกนู่นไป
ระหว่างจะให้ห่างหัวไม่กลัวกู
ทำยังไงจะดีแล้วแม่มึง
หวังจะหัก
ฉีกสองแขน
ไอ้นางยักษ์เอ้ยหักขา ไอ้เงือกเลย อุ้ยเสื้อเบื่อหัวจูจิ
หักยังวะ
รู้เท่าถึง รู้ว่ามึงน่ะตอแหลพูดแก้ไข
อุ้ยไม่ได้ตอแหลค่ะไม่ได้ตอแหล
เหอ มึงออกจากนี่ชี้นู่นแหมออกวุ่นไป
เปล่า
หวังจะให้หางหัวไม่กลัวกู
กลัวจะกลัวกลัวกลัว
กูกำลังหิว
กลัว
นางยักษ์หักขาเอ้ยฉีกสองแขน
หายแขนเคี้ยวกินสิ้นทั้งคู่
ฉีกสองแขนหายแขน
ระวังตัวดี
ให้กินทั้งคู่
โอ้
คิดแล้วเท่านั้นนะ
ตายแน่ๆ
มันฉา
เท่านั้นไม่ทันกูนั่งไหวงูแหวกวน
โอ้ย ระวังนะ
เอานี่ก่อน
แม่เงือก
ไปลองชาตรีที่ดีมากเพลงชอบ
แม่เงือก กลัวแล้วจ้าแม่เงือกอย่าทำอะไรฉันเลยกลัวแล้ว
เดี๋ยววันนี้ถ้ากูไม่เจอผัวกู มึงอย่าได้กลับไปอยู่ที่บ้านเลย
กลัวแล้วจ้า โอ้ย โอ้ย โอ้ย
เอ็มหายมาแล้ว
พ่อใครระวังตัวนะเจ้าค่ะ พ่อจ๋าไปเร็วๆนะพ่อ
โอ้ยจ๋า
ไปแล้ว แม่จ๋าปล่อยพ่อไปเถอะจ้า
หมด
หนูไหว้ล่ะ
ออกไปเดี๋ยวนี้
แม่อย่าเอาพ่อไปเลยนะหนูไหว้นะพ่อพ่อหนีไปพ่อพ่อหนีไป
เดี๋ยว หมด พระอภัยเจ้าขา เหนื่อยไหมเจ้าคะ ฮะ ใครเนี่ย
ชวนมัจฉาเจ้าค่ะ
อุ้ย อีเงือกสองตัวเนี่ยยังไม่พอมึงจะอ่อยลูกเงือกไว้ตรงนี้อีกไอ้หมด
จ๋า
มึงพาพ่อมาหาแม่ที่เถอะมาให้แม่ชื่นใจแล้วแม่เมื่อย
ก็หนูบอกแม่แล้วไงให้แม่ไปรอที่ถ้ำก่อน
ไปรอทำไม
เดี๋ยวหนูพาพ่อไปหาปู่กับย่าแล้วหนูพาพ่อกลับมา
มึงนี่นะมันตัวดีที่สุดเลย
ก็แม่พูดไม่รู้เรื่องเองแหละ
หม่อมเจ้าขาหม่อมไม่คิดถึงวันของเราอย่างน้อยก็ให้เลยวาเลนไทน์ไปสักวันหนึ่งไม่ได้เจ้าค่ะ
เสือสมุทร พี่รอไม่ไหวแล้วพี่อยากจะเอากุหลาบของพี่ไปให้พ่อกับแม่มากกว่าน้อง
อยากจะมันไม่ปักให้ผีเสื้อบ้างกุหลาบน่ะ
เดี๋ยวหนูเอามาปักให้ก็ได้จ้ะ
แหมมึงนี่มันเสือกทุกเรื่องเลย
พ่อให้พ่อเขาไปหาพ่อหาแม่เขาก่อนนะแม่นะ
อีเงือก มึงวางหัวกูลงเดี๋ยวนี้ ถ้ามึงไม่อยากตาย จะวางหรือไม่วาง
ผีเสื้อสมุทรก็ผุดโผล
ขอโทษด้วยนะจ๊ะ
ผีเสื้อสมุทรไอ้ก็พูดผล
จรกระจรจับหมุดหยุดไม่ได้
พูดผลโจรจะจรจับหมด
จะจับหัวกลัวหมอนเป็นพ้นใจจะจับหัวกลัวหมอน
จับหัวกลัวมัน
ไม่รอดไล่โผงผางมากลางคืน
เป็นพ้นใจ
รอดไล่โผงผางมากลางคืน
หนีไป หนีไป
มัมจ้า ตายแล้วตายแล้ว
แม่กลับไปก่อนนะจ้าแม่กลับไป
ไป
ไม่ พ่อหนีไป พ่อหนีไป มาแล้ว หิวน้ำอ่ะไม่มีน้ำกินเลยอ่ะ
เมื่อนั้นท่านท้าวศิลราชเรืองศรี
พักตอนไหนอะ
เอ้ยละ เมื่อ นาน
ท่านท้าวศิลราชเรืองศรี
ก็เนี่ยเป็นวันมาลีคนเก่าแล้วหน้าหาข้างบนตะวัน
ท่านเท้าสิงหนาจ เรื่องสิ
มนทาสวรรค์เจ้าเทวี
มน สวรรค์ เจ้าเท วี
กับสุวรรณมาลีพระธิดา กับสุวรรณมาลีพระธิดา
กับสุวรรณ มา ลี
แม่มนทาสวรรค์
หม่อมเจ้าขา น้องถวายบังคมนะเจ้าค่ะ
ไหว้พระเถิดนะจ๊ะวันนี้ลูกสาวเราขึ้นมาเฝ้าเราดูหน้าตาเศร้าหมองไปนี่ยายลองถามลูกซิว่าเขาเป็นอะไรทำไมหน้าตาเศร้าหมองไม่สดชื่นเหมือนทุกวันเลยนะจ๊ะยาย
เดี๋ยวฉันจะถามเองก็แล้วกันนะเจ้าค่ะ
ลองถามลูกดูนะจ๊ะ
แม่คุณแม่สุวรรณมาลีลูกเอ๋ย
เสด็จบิดาพระมารดาเจ้าขาสุวรรณมาลีไหว้นะเจ้าค่ะ
เจริญสุขก็แล้วกันนะลูกวันนี้เจ้าขึ้นมาเฝ้าแม่กับพ่อแต่เช้าแต่งเนื้อแต่งตัวซื่อสะสวยแม่จะมองดูหน้าเจ้าอีกทีหนึ่งแล้วหน้าตาเศร้าหมองไป หรือว่าอยู่ในบ้านเมืองของเราใครทำอะไรให้เจ้าไม่ถูกใจบอกแม่มาเดี๋ยวแม่จะจัดการให้นะลูก
เสด็จบิดาพระมารดาเจ้าขา ไม่มีใครในเมืองเราที่จะขัดใจลูกหรอกนะเจ้าค่ะ
แล้วเป็นอะไรไปลูก
เพียงแต่ว่าเมื่อคืนนี้ลูกหลับไปแล้วก็ได้ฝัน ว่าลูกนั้น ได้ดวงแก้วดวงหนึ่งนะเจ้าค่ะ ดวงแก้วดวงนั้นลอยมาหาลูกแล้วลูกก็รับไว้ ฝันเนี้ยมันเหมือนจริงมากเลยนะเจ้าค่ะแต่พอลูกลืมตาขึ้นมาดวงแก้วดวงนั้นก็หายไป ดวงแก้วเจ็ดสีมารีเจ็ดแสงมันลอยไปอยู่ที่เกาะแก้วนะเจ้าค่ะเสด็จบิดาพระมารดา
จริงเหรอลูกอุ้ยตาจ๋าตา
จริงเจ้าค่ะ
อะไรยาย
รู้หรือเปล่าลูกของเราเขาบอกว่าเขาฝันเห็นดวงแก้วโบราณเขาว่าไว้นะเจ้าคะ
ว่ายังไงจ๊ะ
กินมากอ่ะมันก็ฝันมากรู้หรือเปล่าเจ้าคะ
ยายแต่ไอ้หนูลูกเราน่ะ โตแล้วไม่ใช่เด็กเล็กๆจะได้ว่ากินมากแล้วก็ฝันมากนะจ๊ะยายเอาอย่างนี้ดีฝ่านะจ๊ะในเมื่อลูกของเราฝันแบบนี้พี่ว่าเพื่อความสบายใจของลูกพี่จะพาลูกน่ะออกไปประพาสท้องทะเลเผื่อเข้าไปกลางทะเลแล้วอาจจะสบายใจก็ได้นะจ๊ะยาย
ก็ได้นะเจ้าข้าหม่อมส่วนมาลีลูกเอ๋ยออกไปประพาสทะเลกับพ่อกับแม่ก็แล้วกันแล้วสั่งต้นขนคนงามก่อนนะเจ้าข้าหม่อม
เจ้าขา
ตกลงจะยายดูก่อนต้นหนคนงาน ออกมาหาเราหน่อยนะท่านนะ
ครับ ถวายบังคมพระยาค่ะ
ไหว้พระเถอะท่านวันนี้น่ะท่านเตรียมสำเภาให้เรียบร้อยต้นหนคนงานเราจะพาลูกสาวของเราสุวรรณมาลีออกมาพาดท้องทะเลเตรียมเรือสำเภาให้พร้อมนะท่านนะ
ครับผมจะจัดการให้เรียบร้อยเลยครับ
สั่งเสร็จพระเสด็จยุรญาต
งั้นไปด้วยกันไปด้วยกันนะจ๊ะ สั่งเสด็จพระเสด็จเอ้ยยุระยาต
สั่ง จากปราสาทอเลขา
ยุระยาตออกจากปราสาทอเลขา
ลงเรือเร็วพลันไม่ทันช้า
ลงเรือเร็วพาน
พัธิดาก็ตามไป
ไปพาธิดา
ชอบพาธิดาก็ตามไป
ลา
เดินไปข้างหน้าเบี้ยว
ของหน้า
ใหม่ กาแฟพรีเพรสโซ่คอเลสเตอรอลและน้ำตาล 0% นอกจากนี้ยังมีสารสกัดจากสมุนไพรอีก 25 ชนิดที่เป็นประโยชน์ต่อร่างกาย
คุณผู้ชมสามารถสั่งซื้อได้ที่หมายเลข 089 200 9988
ถ้าคุณรักตัวเอง คุณจะหลงรักพรีเพรสโซ่